สวัสดีครับ โกยอาเจียง Channel เช้าเช้าวันนี้มา รดผัก นะครับ มีทั้งแตงกวา มีทั้ง ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ปลูกหลายอย่างครับผม ทีนี้ สระใหญ่ครับ ธรรมชาติบ้านเราครับ ตอนเช้าๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ ชีวิต ชีวิตของคน ชนบท นะฮะ มาสัมผัสได้ครับ รถแบบ สบายๆครับ ไม่ต้องใช้เครื่องจักรช่วยนะครับ ตักใส่ครูแล้วก็มารดเอาเลยครับ อายุประมาณสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับแล้วปลูกก็ประมาณนี้ฮะ ริมขอบสระครับ ณ พังประภา พังประภา นี่ครับแต่ก่อนมันก็เป็นไม่เป็นสระนะครับมันก่อนมันก็เป็น เอ่อ เรียกว่าหนองธรรมดานะฮะ นี่ก็ลอกมาลอกใหม่ให้เป็นสระใหญ่อย่างเงี้ย มีกระท่อมนู่นด้วยนะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ บรรยากาศครับเย็นสบายนะครับตอนเช้า ปลูกเยอะเหมือนกันครับ ปลูกเยอะปลูกเยอะ ปลูกพริกด้วยฮะมีพริกด้วยมีพริก ปลูกพริกปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูก มะเขือปลูก ผักชีครับ ผักชี กำลังเพาะผักชีครับ ผักชี กระเทียมครับ ครับ แต่จะทำบันไดลง นี่ครับผม ธรรมชาติที่สวยงามของหมู่บ้านเราครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับตอนเช้าๆออกกำลังกายด้วยการ รดผัก ดวงอาทิตย์ กำลังขึ้นเลยครับสวยงามมากครับผม นี่ฮะ สวยไหมครับท่านผู้ชม อยากจะมาสัมผัสชีวิต แบบกุยๆครับ แบบกวย กวยอาเจียง กวยก็คือสวย เป็นภาษาท้องถิ่นครับเป็นภาษากวยนั่นเองครับ มาสัมผัสได้นะครับที่หมู่บ้านช้างนะครับ หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ สวยงามสวยงามครับ ให้ภรรยารดผักครับส่วนสามีก็ ถ่ายวิดีโอครับ เดี๋ยวรอ ให้เติบใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูว่าผลงานจะสวยขนาดไหนครับลูกจะดกหรือเปล่าครับผม อืม เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะจะไปถ่ายฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งที่มีกระท่อมนะที่กำลัง เนี่ย ที่กำลังก่อฟืนก่อไฟทำกับข้าวอยู่ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม อย่าลืมกด ถูกใจนะฮะกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับช่องกวยอาเจียง Channel นะครับ นะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ